ชาชาติได้ประกาศให้วันที่เท่าไหร่ของทุกปีเป็นวัน World Water Day
ไม่ยากนะ
ดู choice ดีๆเมื่อกี้โบแอบบอกไปแล้วด้วย
ใช่เมื่อกี้แอบแล้ว
ยี่สิบมีนา ยี่สิบเอ็ด มีนา ยี่สิบสอง มีนา หรือ ยี่สิบสาม มีนา เหลือเวลาในการตอบอีก สิบสาม วินาที เร็ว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  สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
วันที่ ยี่สิบสอง มีนาเป็นวันอนุรักษ์น้ำโลก World Water Day ครับ
เย้ เรามาดูตำแหน่งผู้นำกันว่ามีใครตอบถูกได้รวดเร็วที่สุดกันบ้าง มาแล้วคนแรกนะคะยูยูพี่เจนเหรอคะยูยูพี่เจนทางด้านนู้นคนที่สองคุณอิ๋วนะคะชื่อถ้าโบอ่านผิดขออภัย อันดับสามค่ะ คุณ กะ
เอส เค
เอส เค
กีวาริน
กีวริน คุณกีวริน อันนี้สามน้องอยู่ด้านด้านนู้นแต่ทุกคนยังมีสิทธิ์แซงได้หมดในข้อต่อไป
อยู่ในน่าน ครับ
ข้อต่อไปข้อที่สองแล้วนะจ๊ะพร้อมแล้ว ข้อที่สองมาค่ะ ข้อที่สองในการจัดงานวันอนุรักษ์น้ำโลกที่ บี ซี ภายใต้แนวคิดชื่อว่าอะไร
เอาละสิ
เอาแล้วแนวคิดของเรา
เอาละสิ
น้ำเพื่อสันติภาพคืนความสะอาดทุกหยดให้โลก น้ำเพื่อความสดชื่นคืนความสุขทุกหยดให้โลก น้ำเพื่อความชุ่มชื่นคืนความสดชื่นให้โลก หรือน้ำเพื่อสันติสุขคืนความสะอาดให้ทั่วโลก คิดบอกใบ้หน่อย คิดบอกใบ้หน่อย คิดบอกใบ้ว่าขึ้นต้นด้วยคำว่าน้ำ
ใช่ครับทุกคนได้คำว่าน้ำ
เฉลยคำตอบที่ถูกต้องครับผม
น้ำอ่าอ่าโทษนะครับน้ำสันติภาพคืนความสะอาดทุกหยดให้โลกครับ
เย้ตำแหน่งผู้นำจะมีการเปลี่ยนมือหรือไม่ เอาแล้
เอาแล้ว
ว
วิเทคโนโลยีอ่ะสนุกอ่ะเกมแบบนี้สนุก
พี่ชมพู่ขึ้นมาขึ้นมานำแล้วนะตอนนี้ ตามด้วยพี่แพร แล้วก็คุณพลอย
พลอย
คุณพลอย
พลอย
สามอันดับแรกเมื่อกี้ อาจจะเอ่อเน็ตหลุดไปนิดนึง
ครับ
อาจจะไม่ทัน เดี๋ยวเราข้อต่อไปมีสิทธิ์ลุ้นข้อต่อไปพร้อมแล้ว
มาฮะ
มาเลยจ้ะ ข้อที่สามข้อที่สาม
เราควรดื่มน้ำวันละประมาณกี่ลิตรครับ
เมื่อกี้คริสบอกไปแล้วด้วย ประมาณนะประมาณ หนึ่งจุดห้า สอง ลิตร สองจุดห้า หรือ สาม ลิตร อันนี้เอาเป็นเบสทั่วๆไป
ครับ
ทั่วๆไป เมื่อกี้คริสบอกไปไปแล้วด้วย เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีวินาทีหมดเวลา
สองลิตรครับคือคำตอบใช
เย่้แต่ว่าเราเป็นบุคคลพิเศษเราเป็นคนพิเศษเราดื่มสองถึงสามเพราะฉะนั้นเรามาดูตำแหน่งผู้นำกันว่าจะมีการเปลี่ยนคนหรือไม่
ผมดื่มเยอะฮะดื่มเยอะใช่ครับ
อุ้ย
เฮ้ย
ยังอยู่ในแรงประมาณนี้อยู่ แต่ว่าพี่แพรขึ้นมาเป็นที่หนึ่งคุณชมพู่แล้วก็ต่อด้วยคุณ เอ็ม เอ็ม
ครับผม
ไปข้อต่อไปเลยทุกคนพร้อมนะจ๊ะ ใครที่ได้สามอันดับแรกอย่าลืมแคปหน้าจอไว้เป็นหลักฐานด้วยนะข้อ่ต่อไปมาเลยจ้า
ใช
ข้อต่อไปเป็นข้อที่สี่ค่ะ ในร่างกายของคนเรามีน้ำอยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ ง่ายเถอะสุขศึกษา สมัยเราเรียนสุขศึกษา ห้าสิบถึงหกสิบ หรือ หกสิบถึงเจ็ดสิบ หรือ ห้าสิบห้าถึงหกสิบห้า หรือ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า น้องคริสใบ้หน่อย คริสใบ้หน่อย
ใบไปแล้ว
ใบ้แล้วเหรอ
เมื่อกี้ใบไปแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้ว หมดเวลา
คำตอบคือหกสิบถึงเจ็ดสิบเซนครับ
เย้ เมื่อกี้เขาใบ้เป็นคำตอบจริงใช่ไหมเขาไม่ได้หลอกกันใช่ป่ะเอ๊ะแต่ว่าคุณจะกดได้เร็วหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกัน และผู้นำของเราในข้อนี้เปลี่ยนไหม
เอาแล้วอุ้ยแต่ว่ามันใกล้กันมากใกล้กันมากที่หนึ่งที่สอง
ห่างกันนิดเดียวเอง
นิดเดียว
พี่แพรยังคงเหนียวแน่นหนึบอยู่
แต่ผมอยากทราบว่าคนนี้คือใครก่อนเลยคุณ เอ็ม เอ็มคือใครฮะ
เอ็มเอ็ม คนไหนคะ เอ็ม เอ็ม อยู่ไหนคะ คุณ เอ็ม เอ็ม
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเขาเล่นเขาไม่ได้อยู่ที่นี่
อ๋อนู่นนู่นนู่น นู่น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 อยู่หลังกล้องอยู่หลังกล้องนู่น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 
อ๋ออยู่หลังกล้องอ๋อโอเคครับได้ฮะไปต่อฮะ
ไปกันต่อเลยค่ะ ข้อต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ ข้อสุดท้ายข้อที่ห้า บิ๊กซีมีโปรโมชั่นซื้อสินค้ากลุ่มน้ำดื่มและน้ำแร่ชนิดขนาดชนิดใดขนาดใดก็ได้ครบทุกกี่บาท ถึงจะได้คูปองส่วนลดมูลค่า สามสิบบาท คริสพูดไปแล้ว ค่ะ
สองร้อยสองร้อยห้าสิบป่ะ
ใช่หรือเปล่า
สองร้อย
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าไหม หรือ สองร้อย หรือ สองสี่เก้า หรือ สามร้อย ซื้อครบเท่าไหร่ถึงได้คูปองลด สามสิบ เหลือเวลาอีก หก วินาทีสุดท้าย
หมดเวลาสามร้อยบาทฟรีสามสิบบาทครับ
อ่า เมื่อกี้อย่างที่น้องติ๊กบอกเลยว่าถ้าใครตั้งใจฟังเราตอบได้แน่นอน
ใช
เพ่ราะฉะนั้นเราจะมาดูสามท่านที่จะได้สิทธิ์ขึ้นมาถ่ายรูปเพิ่มเติมกับน้องคริสจะมีใครบ้าง เรามาดูตำแหน่งสามอันดับแรกกันเลยจ้ะ อันดับที่สามสิทธิ์ของผู้โชคดีได้แก่คุณ คุณแอมค่ะ เพิ่มมาแรงแซงทางโค้งอันดับสองเป็นพี่แพร
อ๋อ
และอันดับที่หนึ่งได้แก่คุณเอมเอ็มเย้ แคปหน้าจอไว้เป็นหลักฐานนะคะ แคปหน้าจอไว้เป็นหลักฐานแสดงความยินดีด้ว
ยินดีด้วยครับ
ย เป็นยังไงบ้างคุณคริสเกมเรา
สนุกฮะเทคโนโลยีฮะเพิ่งเคยเห็นแบบนี้อ่ะเราเล่นกันได้ด้วยอ่ะเล่นได้ทุกคนเลยอ่ะ
แล้วก็แบบเราวัดจากทั้งความถูกต้องแล้วก็ความเร็ว
ใช่ครับจริงๆน่าจะมีอีกหลายๆข้ออ่ะสนุกครับผม
อ่ะทีมงานเดี๋ยวเซตเอ่อขอคำถามเพิ่มเติมเพราะว่าเรากำลัง enjoy สนุกสนานกันเลยโอเค
<laughs>
ในช่วงนี้เราได้ผู้โชคดีครบแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราให้น้องคริสเตรียมตัวสักครู่หนึ่งนะเราต้องซับนงซับหน้าก่อนไหม
ครับ ได้ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องขึ้นมาถ่ายรูปเดี๋ยวเราให้คริสเตรียมตัวก่อนนะคะ ส่วนผู้โชคดีทั้งสิบ